ไปดูสองบ้านเขาทะเลาะมีปัญหากัน แต่ว่าในแป๊ะเนี่ยดันไปปาหินปาอิฐใส่บ้านข้างๆ แล้วเขาก็เลยต้องหาหลักฐานเพื่อจะจับกุมแป๊ะค่ะ หลังนี้ค่ะ
โอ้เนี่ยเหรอ
มันก็เสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะ
เออ
ประเด็นก็คือว่าปาแบบนี้มา3 ปีแล้วพี่
โอ้ยขยันปลาแท้
เนาะ ถ้าอยากจะปาตังเถอะ เราจะได้เป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน
จะทำยังไงเนี่ย ซึ่งผมจะใช้ชีวิตอยู่อย่าง
อืม
แบงค์พันก็ได้อะ
เงี้ยกันยังไงไว้
สุดท้ายเราก็ต้องหาหลักฐานนอกจากกล้องที่เก็บภาพได้
แตกหมดเลยครับ เนี่ย
มันก็ต้องไปเก็บ DNA ซึ่งงานนี้ตำรวจทำงานดีนะคะ ตำรวจมาช่วยเก็บ DNA เก็บหลักฐานนี่รูโหว่
เออ มัน จนแล้วพี่เพราะอะไร แต่เนี้ยครั้งเนี้ยคือปล่อยรกไม่ให้ทำอะไร
กำแพงเพดานหลังคา มีปัญหาหมดเลยล่ะค่ะ เพราะว่าใช้หนังติ๊กยิงนะคะ หลังคาโรงรถเป็นรูแตก แถมเข้าของในบ้านกระจกรถเสียหาย อันนี้เดือดร้อนจริงๆ และเป็นมาตั้ง3 ปีแล้วอะค่ะ แจ้งความแล้วตำรวจบอกหลักฐานไม่พอก็เลยต้องดำเนินการอย่างอื่น ซึ่งพันตำรวจเอกสถิตสังประภัยผู้กำกับสภ.หนองแคก็เลยพาชุดสืบมาที่บ้านนี้เลยนะคะ เพื่อเอาก้อนอิฐหัวน็อต เอาไปตรวจ DNA จะได้มีหลักฐานว่าในแปะ เป็นคนป่า นะคะ แน่นอนพอเก็บหลักฐานไปแล้ว เราก็เลยเดินไปหาในแปะเพราะว่าบ้านอยู่ข้างๆกัน แปะอยู่บ้านด้วย เนี่ยเดินไป แปะอยู่ไหมนะตำรวจมาด้วยไงต้องเกรงใจตำรวจนิดนึงเนาะ
สวัสดีครับ ไม่ได้สอบถามอะไรพี่ครับ
เพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยไปคุยกับแป๊ะแล้วคุยไม่รู้เรื่องค่ะ พอไปเจอในแป๊ะปั๊บ ในแป๊ะดูไม่ปกติ ไม่ยอมให้ตรวจแล้วก็ด่าเจ้าหน้าที่ด้วย สุดท้ายก็เลยเอาในแป๊ะเนี่ยไปโรงพักไปตรวจหาสารเสพติดเพราะไม่รู้ว่าดีดเพราะอะไร
ใช่ตอนแรกมันไม่มีพี่มันโล่งหมดเลยแตกหมอบตัวล่างแตกพี่
โดนไป3ข้อหา
นี่พี่ไม่ผมไม่ได้เปลี่ยนเลยว่าฟางไว้มันได้2 ปีแล้วพี่เรื่องเนี้ย2ปีแล้วที่ไฟตัด
ดูหมิ่นเจ้าพนักงานก่อนเพราะว่าด่าตำรวจแรงมาก แถมฉี่ก็ม่วงมีสารเสพติดค่ะบุกรุกอีกต่างหากตรวจ DNA ถ้าผลออกมาว่าแป๊ะเป็นคนปานะคะ
เพิ่งทำครับ
ข้อหาอีก2 ข้อทำให้เสียทรัพย์แล้วก็ก่อความเดือดร้อนรำคาญ
ก้อนหิน นี่ยิงมาตรงนี้
เท่ากับว่าถ้าเป็นในแปะทั้งหมดเนี่ย 5 ข้อหาเลยนะ
ก็คือตรงนี้ก็มีประมาณ 2 เดือนพี่
อืม
ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
ตรงนี้ตามผมก็เพิ่ง
ทำกัน
หลังแจ้งความก็ทำคดีตลอดต้องขอบคุณจริงๆตำรวจที่นี่ทำงานดีค่ะ
เอาลงมาบนหลังนี้ฝั่งนี้ไม่โดนหน้าต่าง
ซึ่งคุณธิติพัฒน์พิมมาเป็นเจ้าของบ้านบอกตอนนี้ดีใจตำรวจมาทำตามที่ร้องขอไว้ละ เพราะว่าร้องผ่านสื่อไป อยากให้ตำรวจทำงานตำรวจก็ทำนะคะ ตอนนี้ครอบครัวไม่ได้อยู่อย่างหวาดระแวงไม่กล้าออกมานอกบ้านละ และหลังจากนี้หวังว่าทรัพย์สินจะไม่เสียหายเพื่อนบ้านอีกคนค่ะชื่อคุณลำพึงมวลชู
ภาพมีครับ อ่า
บอกว่าที่ได้รับผลกระทบเนี่ยไม่เฉพาะหลังที่เป็นข่าวนะอีฉันก็โดนเหมือนกันหวังว่าหลังจากนี้จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้อีกอยู่ข้างบ้านคนคลั่งอ่ะมันก็ปวดหัวแบบนี้ค่ะ
เนี่ยใช่มาทุ่ม ใช่
อืม
ข่าวช่อง8 ครบเครื่องเคียงข้าง